ในวันที่แปดกุมภาเมื่อปวงประชาล้มตายทำไมผู้ก่อการร้ายถึงกลายเป็นพลทหารไทยมันไร้สิ้นจิตเมตตาลงมือฆ่าคนอย่างสะใจใช้ปืนขาดยิงทั้งยิงชายจิตดับสลายไว้ชีไปหัวใจอำมหิตไม่คิดว่าถูกผิดพรากผู้บริสุทธิ์ชีวิตต้องถูกผิดจิตใจมันต้องตามเวรกรรมอยู่ตามติดเพราะที่ตัวมันทำล้วนแล้วไม่มีสิทธิ์ ชีวิตคนเราเขาก็รักตัวกลัวตาย ขอไว้อาลัยแด่ผู้ที่จากไป มันเริ่มผิดเพี้ยนเพราะไม่เปลี่ยนแปลงแหล่งปัญหาและที่บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้คนที่ต้องแก้คือใครนะลองนำไปคิดดูสักนิดก่อนที่มันจะเกิดอีกไม่ช้าเห็นบอกเราจะทำตามสัญญาให้มาห้าปียังไม่พัฒนาปากกระบอกขึ้นก็สุขให้คนไทยถ้าปัญหามาเกินจะบรรลัยขนาดยึดความคิดกันยังเป็นหงุดหงิดใส่แล้วนี่เข้ามาอยู่ปะคูไว้อะไร แจกเงินทำไมใช้หน่อยก็ดีนะสมอง หรือเพียงซื้อใจด้วยการแจกเงินทองเคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือโกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลายหดหูจนเริ่มท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไรเราไม่ใช่เศรษฐีกินดีอยู่ดีมีความสุขทำได้แค่ลุกขึ้นยืนฝืนยิ้มทั้งที่